ตอนนี้ได้เวลากับ Today in Sport ครับ เช้านี้นั้นจะพาไปดูชีวประวัติเป็นวันคล้ายวันเกิดของกัปตันทีมราชันสีน้ำเงินชาลเก้ 04 ครับ คนนี้นั้นก็เป็นกองหลังจอมแกร่งของทีมชาติเยอรมันด้วย วันนี้ครับ Happy Birthday เบเนดิกต์ โฮเวเดส
Benedikt Höwedes, Schalke 04.
เบเนดิกต์ โฮเวเดสปราการหลังจอมแกร่งทีมชาลเก้ 04 เกิดเมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ ปี 1988 วันนี้กัปตันทีมราชันสีน้ำเงินจะมีอายุครบ 28 ปี โฮเวเดสเติบโตมาจากทีมเยาวชนของชาลเก้ 04 และได้รับโอกาสลงเตะให้กับทีมชุดใหญ่นัดแรก ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2007 ถึง 2008 รอบแบ่งกลุ่มที่บุกไปเยือนโรเซนบอร์กของนอร์เวย์ จากนั้นโฮเวเดสก็กลายเป็นปราการหลังตัวหลักปกป้องหลังบ้านให้กับทีมราชันสีน้ำเงินมาโดยตลอด พร้อมได้รับแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมในปี 2011 โฮเวเดสพาทีมชาลเก้ 04 คว้าแชมป์เดเบโพคาวมาครองได้หนึ่งสมัย ในฤดูกาล 2010 ถึง 2011 ที่นัดชิงชนะเลิศ ชาลเก้ถล่มดุยส์บวกขาดลอย 5-0 และโฮเวเดสยิงประตูที่ 3 ให้กับทีมได้ด้วย แม้ว่าตำแหน่งหลักของโฮเวเดสจะคือปราการหลังตัวกลาง แต่เขาก็สามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในแผงหลัง ไม่ว่าจะเป็นแบ็คขวาหรือแบ็คซ้าย ความอันแข็งแกร่งของเขาทำให้เป็นที่หมายตาของหลายทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรป ไม่ว่าจะเป็นเอซีมิลาน อาร์เซนอล รวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่โฮเวเดสยังภักดีกับทีม และต่อสัญญากับทีมยาวไปจนถึงปี 2017 ผลงานในทัพอินทรีเหล็ก โฮเวเดสติดทีมชาติทั้งสิ้น 32 นัด ยิงได้ 2 ประตู และเป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาติเยอรมนี ชุดแชมป์โลกปี 2014 รวมทั้งเป็นหนึ่งในนักเตะเพียง 3 คนที่ลงเตะให้กับทีมครบทุกนาทีตลอด 7 นัด ร่วมกับมานูเอล นอยเออร์ และเฟลิป ลาม สุขสันต์วันเกิด เบเนดิกต์ โฮเวเดส กัปตันทีมผู้ภักดีแห่งทีมราชันสีน้ำเงิน นี่แหละครับนำมาฝากคุณผู้ชมทุกๆวันนะครับกับสีสันเบาๆในช่วงท้ายนะครับ Today in Sport อะไรเป็นการสำคัญในวงการกีฬาในอดีตนั้นนำฝากคุณผู้ชมในทุกเช้าอย่างไม่พลาดแน่นอนครับ